สวัสดีครับผมสวัสดีครับแบงค์
สวัสดีครับ ครับครับภูมิครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับผม
อ๋อวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์วิชาGEN121ครับ
ครับผม ครับในหัวข้อเรื่องข้าวไทยนะครับ
เรื่อง ข้าวไทยครับ
ก่อนอื่นนะครับเราเลือกหัวข้อมาหลายหัวข้อมากนะครับ
ครับ
ตัวอย่างเช่นหัวข้ออะไรครับ
ปลาสลิดบางบ่อครับ
ครับผมแล้วก็มีพวก iPhone ผีตาโขนหรือแม้กระทั่งวิศวกรเครื่องกลครับแต่
ครับ อย่างพวกเราสองคน
นั่นครับแต่ว่าหัวข้อพวกนี้เราทำไมครับ
ครับไม่เอาครับ
เราไม่เอามันนะครับผม
ครับ
แต่เรากลับเลือกหัวข้อข้าวไทยเพราะว่าเหตุผลที่เราเลือกหัวข้อนี้เรามาดูกันนะครับว่าเป็นเพราะว่าอะไร
ข้าวไทย ครับอย่างแรกเลยครับข้าวไทยเป็นสิ่งใกล้ตัวเรามากครับ
นะครับ ครับ
ทุกคนอาจมองข้ามไปได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือประเทศเรานี้นะครับเป็นประเทศด้านเกษตรกรรมนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงให้ความสำคัญกับข้าวมากนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งข้าวเนี่ยนำรายได้เข้าสู่ประเทศเรามากมายเลยครับ
ครับ
จะเห็นได้จากปี 2552 ครับ
ครับ
ซึ่งรายได้เราเนี่ยจากข้าว
ครับ
ประมาณ 200,000 ล้านบาทครับ แต่พอมาปี 2554 นะครับ ลดลงเหลือ 105 ล้านบาทครับ
ครับผม
แต่พอปีล่าสุดเนี่ยครับ
ครับ
ปี 2555 ลดเหลือ 100,000 ล้านบาท
ครับ
เนี่ยครับเป็นสาเหตุที่เรามาศึกษาเรื่องข้าวครับ
ครับผม
ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
ครับ ก็จากข้อมูลเมื่อกี้นะครับผมที่แบงค์ได้บอกมานะครับก็ทำให้เราได้ทราบว่า ปริมาณข้าวไทยการส่งออกข้าวไทยนั้นนะครับมันจะ มีปริมาณลดลงเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราต้องมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับตรงนี้นะครับเพราะว่าข้าวนั้น เป็นอาหารหลักของคนไทยแล้วก็เป็น พืชเศรษฐกิจสามารถทำรายได้ให้กับประเทศเรามากเลยครับผม
ครับ
แล้วก็ ในหัวข้อแนวทางการหาข้อมูลของเรานะครับผมเราก็จะหาข้อมูลจาก สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการ ดูข่าวสารจากทางโทรทัศน์หรือว่าวิทยุนะครับแล้วก็มีการหาข้อมูลจากในหนังสือหรือว่านิตยสารด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลที่ได้นะครับมาประมวลผลแล้วก็มาวิเคราะห์ มารวบรวมข้อมูลเข้าด้วยกันแล้วก็นำมาทำเป็นในส่วนของรายงานแล้วก็อินโฟกราฟิกของเรานะครับผม
ครับ และนี่ก็คืออินโฟกราฟิกของพวกเราครับไปดูได้เลย
ครับผมไปดูได้เลยครับ
อยุธยามาเมืองจันทบุรี
มากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช
อยุธยามาเมืองจันทบุรี
มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช